ดูแล้วก็ทำได้ดีนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
ปิดหัวสกรู
อัน อันนี้ อันนี้เรามา จากที่เมื่อวานที่เราคุยกันว่า เขาไม่ยอมให้เราคลายเราก็เลยมาคลายเอง <laughs> เพื่อที่จะให้การโป๊สีปิด รูสกรูเนี่ยมันง่ายขึ้น เราก็เลย <laughs> ดื้อนิดหน่อยอยู่
แค่ทาสีเหรอเจ้าค่ะไม่โป๊ก่อนเหรอเจ้าค่ะ
อย่าไม่ถ้าสีสดแล้วก็จะต้องเอาสีมาโป๊แล้วก็ทาสีทับเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งรอบรอบใช่ให้มันเต็มเพื่อที่จะไม่ให้เห็นรอยพวกนี้
ให้มันเต็ม เจ้าค่ะ
แล้วก็พอโป๊สีแล้วมัน สีไอ ตัวสีโป๊มันจะได้อยู่ได้นาน
ที่เมืองไทยจะต้องมีการใส่ยิงสกรูอย่างนี้ไหมเจ้าค่ะ
มีแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็ ใช้สกรูกันเป็นส่วนใหญ่นะเดี๋ยวนี้ ที่จะใช้ตะปูมันก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านที่เมืองไทยตามที่เป็นพวกอย่างโฮมมาร์ทพวกอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยเขาก็จะมีพวกวัสดุอุปกรณ์พวกนี้ ใช้อยู่ รอยซิลิโคนที่เขาถ่ายเป็นสีขาวอยู่เนี่ยเราก็จะต้องทาด้วยเพื่อให้มัน ลบรอยสีขาวตัวนี้ให้มันกลมกลืนกับสีพื้นตรงนี้ด้วยกันมันก็ จะมีแค่สีทองกับสีแดง ที่จะคงอยู่รอยสีขาวนี่ก็จะหายไปอันนี้เป็นซิลิโคนสีขาวที่เขามาทำเมื่อวานนี้
แล้วเราต้องแต้มสีแดง
ที่ ใช่ต้องแต้มสีแดงให้มันเหมือนกับ พื้นกับสี
พื้นเจ้าค่ะ
พื้นสีนี้ใช่ใช่ให้มันเหลือแค่สีสองสีคือสีทองกับสีแดงเท่านั้น
งานละเอียดมากเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่ก็ต้องละเอียดพอสมควร
แต่ดีที่ว่ามันเป็นสีแดงถ้าเป็นสีอื่นก็ยิ่งยากไปอีก
ใช่ ยากยิ่งยากใช่ใช่ใช่ อ่า มันมีแค่สองสีอะนะ อ่า ทำงานแบบนี้เลยที่เมืองไทยก็ไม่เคยทำ แล้วก็ ผมได้มาเจอท่านอาจารย์ใกล้รุ่ง เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะ ได้มีโอกาสร่วมงานกันหลายครั้ง ตอนที่วางศิลาฤกษ์ที่หลวงพ่อทองมาตอนนั้นเนี่ยก็นั่นก็คือเป็นงาน ชิ้นแรกที่ได้ทำงานร่วมกัน อันนี้จริงแล้วงานชิ้นแรกก็คือ ตัว ที่เป็น ใช่ตัวที่เป็นประตูโขงหน้าโบสถ์ตัวนั้นแหละอันนั้นคือ งานชิ้นแรกงานต่อมาก็คือแท่นวางศิลาฤกษ์สำหรับ ที่จะสร้างโบสถ์ของวัดเรานี่แหละ แล้วก็ทำงานด้วยกันตั้งแต่ นั้นมา หนึ่งเราจะเห็นได้ว่าท่านค่อนข้างที่จะละเอียด เก็บรายละเอียด เยอะมากโยม แล้วบางทีนะบางทีเราจนคิดว่าเอ๊ะ ทำไมท่านคิดเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปโน่นไปนี่มาเนี่ยมานี่อันนี้เป็นการนินทานนิดหน่อยนะโยมนะ <laughs> แต่ว่าอาตมาก็ถือว่า เมื่อเราต้องการที่งานที่ชิ้นที่มันออกมาได้สวยสดงดงามเพราะฉะนั้นเรารายละเอียดต่างๆมันต้องเก็บแบบทุกเม็ด ทุกอย่างเลยมันถึงจะถึงออกมาดูสวยสดงดงาม ไม่ใช่เราทำเพื่อที่จะ ให้เสร็จไปวันๆเพราะว่างานชิ้นนี้มันเป็นงานที่ ชิ้นใหญ่ว่างั้นเถอะนะ มันก็ต้องอวดสายตาชาวโลกเขา แล้วก็เราก็ต้องอธิบายได้ด้วยว่าความหมายความเป็นมาของโบสถ์นี่มันเป็นยังไง มันเกี่ยวกับ หลักพุทธศาสนายังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือหลักเลย แล้วก็เป็นงานที่ จะว่าสุดยอดของความภาคภูมิใจก็ได้นะงานชิ้นนี้ เพราะไม่เคยทำที่ไหน <laughs> แต่ว่าหวังว่าโอกาสข้างหน้าก็จะได้มีโอกาสทำงานชิ้นใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆได้ทำงานคู่กันก็ กับท่านก็มีความ สบายใจแล้วก็ คือเราไม่ได้ ซีเรียสในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่มีอะไรก็ ช่วยดูกันว่าตรงไหนที่มัน ยังขาดตกบกพร่องตรงไหนที่มันยังเราจะต้องเสริมเราก็ ท่านก็ให้ แนวคิดกับเราได้เยอะพอสมควรมากพอสมควรทีเดียว ในเรื่องของ การสร้าง โบสถ์สร้างอะไรเงี้ย แล้วก็รวมทั้งพวกกิจกรรมฝาผนังพวกนี้ที่จะต้องไปทำที่เมืองไทยด้วยเราก็ได้ นอกจากทาสีเป็นอะไรเป็นเนี่ยก็นั่นแหละก็ได้ความรู้ส่วนอื่นๆที่ท่าน มอบให้เรา เราก็จะได้นำสิ่งที่ท่าน ให้เราโดยตรงเนี่ยไป ต่อยอดเอาอะไรเงี้ยนะถ้าเรามีโอกาสได้ทำชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมาอีกเราก็จะได้ เสริมความรู้ของเราขึ้นไปอีกด้วยอันนี้ก็ ถือว่า สุดยอดมาก สุดยอดมาก อันนี้
กราบสาธุเจ้าค่ะ
อยากเจริญพรโยมสาธุจ้า
ครับนะ สีเหลือง แดง แล้วก็